สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบปอกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอิงครับ ครับพี่น้องเอาเอาโด บรรยากาศยามเช้าๆครับ มาออกกำลังกาย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ฮะ นี่เป็นตะเบิงแหง เป็นตะเบิงแหงหมู ใส่ละไอโดไปใส่ ไอโดไปแล้ว
ให้แน่มื้อคืนบ่เฮา
มาเฮาดอก
นอนตะเว้นแหน่
มาเฮาดอกเขาหูคว่ำเนาะ
บ่แม่นผู้สาวโดบ่มา
เขาหูคว่ำ เขาหูคว่ำเขาบ่เฮาดอก
โดบ่พาผู้สาวมาหยอก
เอาไอโดมาแล้วไอโดมาแล้ว
นอนตะเว้นแหน่
ไอโดมาแล้วไอโดมาแล้วจบจบจบ <laughs> ถ้า ถ้าจ้องจ้องสิแล่นตะคุบไอโดนะเป็นตะเบิงแฮง มา มาเอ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 า เอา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  พอแล้วพอแล้ว สาลงเนี่ย เมื่อยแล้ว มา ยางยางยางหลายาง ไอหมู จังหวะสปีดโต้ไปตะเบิงแห้งครับ พูด ไอโดหอนเงื่อนผู้สาวแล้ว ไอโดไปหอนเงื่อนผู้สาวแล้ว หมูวะโอ้ยบ่ไหวดอก แล่นน้ำไอโดบ่ไหวดอก ข้าวเหนียวเหลืองอลามเต็มท้องทุ่งเลยพี่น้องเบิ่ง อันนี้คือข้าวเหนียวไอ้ เพิ่นตัด สองรอบครับ ข้าวมันก็เลยต้นเตี้ยมันก็เลยบ่ล่มครับ นี่ แล้วก็ห่วงมันบ่ใหญ่นำนะพี่น้อง ห่วงมันน้อย ห่วงมันน้อยมันก็เลยบ่หนักมันก็เลยบ่ล่มครับ ตัดดู ตัดดูแล้วน้ำบ่มีข้าวก็เลยบ่ บ่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะพี่น้อง อืมหาง โดดีลงเอาเอาเอา เกือบไผเกือบไผนั่น ขาบเลียนเลย ขาบเลียน เอาไอโดมาแล้วไอโดมาแล้ว ไอโดมาแล้วไอโดมาแล้ว ไอโดกำลังเลียนมาเห็นดุกดิกเลียนหลบ <laughs> กำลังกำลังสิเลียนมาเห็นดุกดิกเลียนหลบเลย ไอโด ไอโดบอกว่า บ้าดอกไปหน่อยๆเยเลนแห้งพด กระโดดตั้มตึงตั้มตึง <laughs> ท่ายางบิดดากนิกนิกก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 ิก อากาศดีครับยามมื้อเช้านี่ดีดี สวยออกมานี่ฮ้อนฮ้อน ไปย่างลบ เอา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  มันดัก ดักไอ้โหล ตัวน้อยๆขาสั่นๆแล่นไปตะเบิงไปตะเบิง บรรยากาศเช้าๆแบบ ตื่นขึ้นมาออกกำลังกายนำถนนหนทางหน้าบ้านนะพี่น้องแล้วก็ มีตลาดแล่นผ่านหน้าบ้าน <laughs> มีตลาดแล่นผ่านหน้าบ้าน เนี่ยเนี่ยเปิดนั่งจอไปโด มาแม่โด มาแม่ โดบ่กล้ามา <laughs> โดบ่กล้ามาเห็นดุกดิกจอบ มาแม่เร็ว เร็ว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  เบอร์รถมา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  เบิ่ง บ่อยากไปแล้วไอโดบ่ไปนำ ไอโดบ่ไปนำบ่ไปแล้ว นั่งเซาเมื่อยก่อนดุกดีกว่าท่านั่ง ท่านั่งพี่น้อง เบิ่งท่านั่ง <laughs> ท่านั่งเป็นตะเบิ่งขนาด อากาศ ยามมื้อเช้ากะ มื้อนี้ทรงสิครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง แบบ แดดคือสิบ่มีนะ แต่บ่าวโทนคิดว่าคือสิบ่เกินแปดโมง <laughs> แบบนี้บัดใด พอแต่สวยออกนี่เปี้ยงเปี้ยงมาตลอดโลด เอ้าหลบรถเพิ่นหลบรถเพิ่นเร็ว หลบรถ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  หลบรถหลบรถหลบรถ <laughs> ปลาพายางอีกจักรอบก่อนจังค่อย เอ้าเอ้าไอโดไปไสล่ะ ไอโดไปสำรวจข้างบ่อครับ ไปสำรวจ ไอ้ ว่า มีกบบ่หลุดหลอดออกมาหรือว่ามีปลาบ่ ข้าง กำแพงนะ สำรวจแล้วบ่มีหยังเลยโดวะ บ่มีหยังกันแล่นหลบ <laughs> บ่กล้ามาหาบักหมู โดบ่กล้ามาหาบักหมู ไม่นะโด โดไม่นะ บ่กล้ามาหาน้อง บ่กล้ามาโดมา น้องนอนท่าแล้วนี่เห็นบ่นี่ หึ อ่ะนั่นถึงกันได้นอนท่าเอาเอาไอ้ <laughs> เล่นกับน้องแน่น้องวะเล่นกับน้องแน่ไอ้โด อืม เอาไอ้โดแล่นี่จากแล้วเว้ยเอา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 ไปแล้วไปแล้ว <laughs> พ่อละอ้วนเอ้ย โอ้ย เบิ่งเนี่ย เบิ่งเพิ่น เบิ่งใส่ไอ้โดไปใส่ล่ะ หืม บ่ต้องไปออกมา สิพาน้องไปคูบหนูบ่ นะ บรรยากาศเศร้าๆครับ เดี๋ยวพาหมูกลับบ้าน เมื่อยแล้วมา มาแล้วเมื่อยเร็ว มาหมู หมู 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 บ่ยอมไปเหรอพี่น้อง นอนถ่ายโดเหรอ บ่ยอมไปเหรอลุกเร็ว เร็วเร็วเร็ว มามามาเมื่อเมื่อ หมู หมูไม่ยอมกลับบ้านครับ โอ้ยเกินหมูน้อย หูอยู่ดอกว่าห่วงไอโดนะมา เกินไปแล้วนี่บ่ยอมกลับบ้านเลยพี่น้อง ไอโดบอกมาโด ปะโด มาโดมา อ่ามาต้องทาเดี๋ยวไอโดนำมาเร็ว มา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  เดี๋ยวโดตามมาเร็ว มา เบิ่งเพิ่น ความห่วงอ้าย ความห่วงอ้าย บ่อยากกลับฮอดบ้าน อืม ห่วงอ้ายครับ บ่อยากกลับฮอดบ้านดุกดิก เอาไปพากลับบ้านนอนลงเลยบ่บ่ย่างเลยเมีย หายก็วาสนาตอน <laughs> ตอนบ่ขึ้นรถ ปุ่น อืม ยังยังยังห่วงอ้ายอยู่ ยังห่วงอ้ายอยู่ ความห่วงอ้าย เอามาแล้วดุกดิกมาแล้วเอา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  เอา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  <laughs> นี่คือสภาพไอ้หมูหลังจากที่วิ่งและ <laughs> ออกกำลังกายแล้ว <laughs> เขาก็จะมีสภาพแบบนี้ <laughs> เอ่อขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมีสกก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ หมดสภาพแล้วครับผม